นี่คือเรื่องจริงของผู้ป่วยมะเร็ง โรงพยาบาลจุฬารัตน์3อินเตอร์
พอมาหาหมอมาตรวจหมอบอกว่าเป็นมะเร็ง เราก็รู้สึกว่า ไม่ตกใจค่ะ คนอย่างเราเป็นด้วยเหรอ
นี่คือพี่ลำดวนครับ ป่วยเป็นมะเร็ง แต่พี่ลำดวนเป็นคนคิดบวก ขนาดหมอบอกว่าเป็นมะเร็ง พี่ลำดวนยังไม่เชื่อ
เพราะว่าเราแข็งแรงนะ เราก็เลยไม่ค่อยเชื่อว่าเราเป็นมะเร็งเราก็คิดว่ามันคงจะเป็นกล้ามเนื้ออักเสบ เราก็เลยปล่อยไปเรื่อยๆ จนมันโต พอมันโตมากจนหมอผ่าตัดไม่ได้
ส่วนนี่คุณพี่ดัชนีครับ ป่วยเป็นมะเร็งตั้งแต่ปี 2555
ปี 55เราจะตรวจเช็คร่างกายโดยคลำมาเจอก้อนแล้วทีนี้เราก็เลยมาหาคุณหมอเพื่อรักษา คุณหมอก็นัดบอกว่า ตกลงว่าเป็นมะเร็งระยะ2นะ จะต้องนัดผ่าตัด และทีนี้จะต้องให้คีโม พอเรารู้ว่าจะต้องคีโม เราก็เครียดน้ำหนักเราก็ลงไป5กิโลเลยค่ะ
เครียดมาก ก็เลยต้องหันไปพึ่งธรรมะ
พอดีรู้จักกับแท็กซี่ค่ะแท็กซี่ <laughs> รู้จักกับแท็กซี่แท็กซี่พาไปวัดบอกว่าวัดนี้มีคนไปเยอะ มันก็อยู่ได้มา12ปีอยู่นะคะ
ถึงคุณพี่ดัชนีจะโชคดีอยู่มาได้ถึง10 ปี แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาโรงพยาบาลครับ
ปี65มันบวมแดงค่ะ มันพร้อมที่จะแตกอยู่แล้ว <laughs> แต่ว่าก็หนีนะคะ หนีไปบวชอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ มะเร็งมันร้าย ก้อนเนื้อของคุณพี่ลำดวนและคุณพี่ดัชนีโตขึ้น คุณหมอผ่าตัดให้ไม่ได้ แต่โชคยังดีนะครับ ที่ปัจจุบันเทคโนโลยีในการรักษาโรคมะเร็งดีขึ้น
คนไข้มะเร็งเต้านมในช่วงนี้ต้องบอกว่าโชคดีมากครับ เราเข้าใจดีครับว่าเต้านมถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนไข้ผู้หญิงทุกคน เพราะฉะนั้นคุณหมอผ่าตัดก็สามารถที่จะ ผ่าตัด ออกเฉพาะก้อนหรือผ่าตัดเต้านมออกบางส่วน เพื่อที่จะรักษาความภูมิใจของผู้หญิงเอาไว้ เรามีความสามารถที่จะ ตรวจลึกลงไปถึงระดับยีน เพื่อที่จะ ให้คนไข้มะเร็งเต้านมทราบว่าคุณเหมาะกับการรักษาชนิดไหน ด้วยเทคนิคของการฉายแสงในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องหรือว่าด้วยวิธีการต่างๆ ที่คุณหมอรังสีรักษาพัฒนากันขึ้นมา ก็ทำให้ผลข้างเคียงต่างๆ ซึ่งเกิดขึ้นจากการฉายแสงน้อยลงได้ประสิทธิภาพมากขึ้น เรามีการพัฒนายามุ่งเป้าเพื่อที่จะควบคุมรักษามะเร็งได้อย่างดี เพิ่มโอกาสการหายขาด ลดโอกาสการกลับมาเป็นซ้ำให้คุณสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม แล้วก็คุมตัวโรคได้นานจนลืมไปเลยว่าเคยเป็นมะเร็งครับ
หลังจากกลับเข้ามาสู่กระบวนการรักษา ปัจจุบันคุณพี่ลำดวนและคุณพี่ดัชนีกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติแล้วครับ ที่เห็นผู้ป่วยมะเร็งของเราอารมณ์ดีแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่าผู้ป่วยของเรามีการรวมกลุ่มกัน เพื่อส่งต่อรอยยิ้มและเติมเต็มกำลังใจที่ดีๆให้แก่กัน
คนที่ไม่รู้จักกันกลับมารักกันและสนิทกันคิดถึงกันวันนี้หมอนัดเย้ดีใจจังเลยจะได้มาเจอกันจะได้มาพบกัน เราไม่ได้แบบเป็นผู้ป่วยที่หงอยเหงามีแต่ผู้ป่วยที่ชื่นบานอยากมาโรงพยาบาลเพราะอะไรเพราะว่าเราได้เจอหน้ากับพี่น้องของเราที่เป็นโรคมะเร็งด้วยกันไม่ใช่ว่าเรากลัวนะเรามีความสุขที่จะมาหนุนใจกันนี่แหละค่ะ
ตั้งแต่มาเจอคุณหมอแล้วก็รู้สึกเลยว่า เราบางทีทำงานทำอะไรมันไม่เหมือนว่าเราเป็นมะเร็งเลยค่ะ จนแบบว่าเพลินแบบว่าทุกคนเขาบอกว่าฟื้นตัวได้เร็วมาก คือแบบ มันมีได้กำลังใจจากเพื่อนๆด้วยค่ะ